สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านเดือนกรกฎาคม 2563 กลุ่มนี้เตรียมรับเงินคนละ 2,000 บาท พร้อมแพ็กเกจกำลังใจ และแพ็กเกจเที่ยวปันสุขค่ะ ด้านนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดเผยหลังจากที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หารือกับกระทรวงการคลัง ได้ข้อสรุป 2 มาตรการ กระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวภายในประเทศ ระยะเวลา 4 เดือน ระหว่างเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนตุลาคม 2563 สำหรับแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยว ได้จัดทำ2แพ็กเกจดังนี้ค่ะ แพ็กเกจที่ 1 แพ็กเกจกำลังใจ เพื่อตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานในแนวหน้า ในการรับมือกับสถานการณ์โควิด -19 อาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 1,200,000 คน โดยสนับสนุนงบประมาณสำหรับศึกษาดูงาน 3 วัน 2 คืน ผ่านบริษัทนำเที่ยวในประเทศค่ะ 2. แพ็กเกจเที่ยวปันสุข บัตรกำนัลดิจิทัลสำหรับการท่องเที่ยวในประเทศ ต้องการให้เดินทางข้ามจังหวัดสำหรับประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 4 ล้านคน โดยเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ เพื่อซื้อบัตรกำนัลสำหรับเป็นค่าห้องพัก แล้วเมื่อประชาชนนำบัตรกำนัลดังกล่าวไปเช็คอินห้องพัก ทางรัฐบาลจะโอนเงินคืนให้กับประชาชน ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อใช้จ่ายในโรงแรม เช่น ห้องพัก ห้องอาหาร สปา และร้านค้าที่ระลึกต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตามตามรายละเอียดของวงเงินยังไม่ได้สรุป โดยแพ็กเกจแรกคือแพ็กเกจฟรีเพื่อบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งวงเงินจะใช้เท่าไหร่ ยังไม่ได้ข้อสรุปร่วมกัน ส่วนแพ็กเกจที่ 2 ยังไม่ได้ข้อสรุปว่ารัฐบาลจะจ่ายเงินให้ทีเดียว 2,000 บาท หรือ 3,000 บาทต่อคน อาจใช้วงเงินรวมงบประมาณ 8,000 ล้านบาท หรือวงเงิน 12,000 ล้านบาทค่ะ ด้านนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าในวันที่ 4 มิถุนายน 2563 สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง จะหารือร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว คาดว่าจะได้ข้อสรุปในสัปดาห์นี้ เพื่อเสนอไปยังคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ตามพระราชกำหนดพรก. 1 ล้านล้านบาท เนื่องจากมาตรการที่ออกมาจะต้องใช้งบประมาณในส่วนของการฟื้นฟู จำนวน 400,000 ล้านบาทค่ะ จากนั้นจะรีบเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อนำมาใช้ในช่วงไตรมาสที่ 3 เป็นต้นไป หรือในช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2563 เป็นต้นไป เนื่องจากมีข่าวออกมาว่าในเดือนกรกฎาคมจะมีวันหยุดยาว ซึ่งเป็นวันหยุดทดแทนวันสงกรานต์ในเดือนเมษายน ดังนั้นจึงอยากให้ออกมาตรการออกมาในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ และทั้งหมดเป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากพี่น้องกันค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ